ลูกบ่เป็นแถมบ่เป็นลูกโซ่แล้วเนี่ย
โอ้มันก็ดีอย่างหนึ่งเด้แบบนี้
โอ้ ลองเลย
อ่าลองเลยลองมา
โอ้
โอ้
มันหุบเขา
หน่อยมันหน่อย หน่อย
หัวมันหุบเขาก่อน
บ่
โอ้โห แหใหม่ ป่ามัน โอ้โห
ไหนพาไปกินต้มปลาจะได้กินมันนะติ
กินกิน
ได้คือเก่านะ
แหใหม่
มองพุ่นแล้วมันจะได้
มันสี่นี่มันเฮ็ดยากกว่าแบบโซ่อยู่
นั่นบ่
เออมันมักอยู่ไหม
โอ้มันขึ้นมันเข้าในหัน โอ
มันมักหลอด้ มันบ่คือโซ่เลย
โอ้ ก็มีข้อเสีย
มันบ่ค่อยมันบ่ค่อยได้แบบนี้
อืม
ได้เป็นโซ่มากกว่า
แต่ว่าอันนี้ มีแต่แบบนี้บ่
เออมีแต่แบบนี้ เอามา
อืม
มันเคลียร์ยากกว่าโซ่อยู่
อืม มันเข้าซ่อง
เอา
เอาไหม เอ๊ะ
ใส่ครับบ่ได้
นู่นนี่ไก่ นู่นไก่ฟักนี่
ป่ามันอยู่เดินอยู่
ปลาอยู่เดินนะ เออได้กัน
บานสุดเลย
ปานสุดแล้วมันน้อยโพด
แต่บ่ต้องญาติติดต่อ
บ่มีปัญหา
ขาดยาก ปลากระเดิดตัวนึง
เดี๋ยวบ่
บ่มันบ่
บ่ สองแล้วกินแล้ว
บ่บ่
โอ้ยมัน เอารถสามเที่ยวพุ่นน่ะยังติดมัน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 เวลามันมันบ่มีป่ามันบ่ได้กด รถเด้อ โอ้ยรถจอดตั้งไกลนี่หารถ ถ่ายรูปไว้แล้ว เดี๋ยวทำส้นมันสิหาว่าเราจอดขวางมัน โอ้คันมันใหญ่กว่านี้ไคอยู่ แม่นบ่ คันมันใหญ่กว่านี้ไคอยู่ อันนี้มันน้อยโพดนะข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยตัวบักใหญ่
โอ้ได้
<laughs> เห็นมันขึ้นเมื่อกี้นี่
เออคืออยู่
โอ้
ได้การได้ได้การตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่เอาโซ่ปลาโซ่ปลา
ฮะ โอ้ป่ะ
นี่ เห็นมันขึ้นเมื่อกี้นี่ วานถึงลงไปถือมองมันพอดีเลย
เออ
โอ้ยยาเด้อยังตัวแรกอยู่นี่
โอ้ย
ยังตัวแรกอยู่
โอ้ยโอ้ยถุงมือก็บ่ได้ใส่แต่เฮาก็ได้
ถุงมือบ่ได้เอามานำนี่
อืม อืม เอาวิดรอบสองละ
โอ้ยหมาแล้ว
สามละ เออ
ต้องญาติของ
ของดึงเล่นมา
อืมยังหยอก อะไร
อืม คันระยะจักคันยาวกว่านี้จักหน่อยเท่านั้น แล้วก็ข้อดีคือว่ามันคือว่ามันบ่ค่อยของมันสั้น
เดี๋ยว ยาวกว่านี้มันก็มีอยู่เดี๋ยว
อืม
มันก็จมเร็วดิ
บ่
เออ วางลงปุ๊บก็จมปั๊บเลย
มันหนักดีบ่
อย่างไม่ตื่น ไม่ค่อยมีป่าเป็นลักษณะน้ำเนาะ
พาเราไปของคุณป่ะซั่น
เมื่อกี้ไปว่านอาศัยว่าจังว่า ว่านเมื่อกี้
แต่ว่ามันขึ้นซื่อๆบ่
จังว่ามันขึ้นที่ซื้อได้ก็ได้ก็ได้ได้
แม่นอยู่ คันบ่อนบุบบับบุบบับคือ
พูดมันไปว่านอยู่ของฝั่งตรงข้ามมัน
เออ คนกวนดูฝั่งนี้มันลงมาเขาเจ้าลงเก็บผักบุ้งอยู่ เนาะบัด
ว่าทั้งลมพร้อมอ่ะ
อืมมันล่มพุ่น
วานลงกับปุ๊บก็จมปั๊บอยู่เลยเอ้าของ
อืม
เป็นสูตรเดียวกันกับแหตัวนั้นละบัน
บ่โหดแม่นบ่
โอ้ยก็บ่ได้ปลาเลย
บ่โหดแม่นบ่
มันบ่โหดแล้วนี่ มันของก็เรียกว่า
อือ
แหอยู่หม้องเก่า
เอาอีกรอบหนึ่ง
เอารอบรอบนึง
เสียวนะยามหลีกันเนาะรถ แต่มันขึ้นจังหวะมันขึ้นจังซั่นคืออยู่ แต่มันขึ้นวุยขึ้นวุย
พี่จังอยู่หม่องนั้น
อืม
ว่าขึ้นวานไซเลย จมเร็วอยู่อันป่าอยู่
อันนี้คันว่านไปไกลก็สิฮุบเขาเลยเนาะลมพัดมันมันคือมันมันมันอันนั้นมันสั่น
ลมพัด ลมมันลมมันพัดก่อน
อืมลมพัด
โอ้
พุ่น ถึงบ่
เรียกว่าถึงดูยันมันขุดเข่าสิ
เออแม่นอยู่
นี่แล้ว
เออ
ว่าถึงโอ้ของ โอ้มันขุดของหาย มึงดูมันคือมาไปของเนี่ย โอ้ย
โอ้ย
นี่มันมามักมาของเลยเลย
เออ เอาสอง
เดี๋ยวหาวิธีทางแก้กัน ไปตรงไหนว่าจะของ
ปิดกัน
โอ้ยไง
โอ้ ต้องซิดเอา ไปพุ่น
มันมันมันเริ่มพัน มันเริ่มติดตอนเฮาลากเลยลากปุ๊บแล้วมันไปของ
อืม ไปไปพุ่นด้วยไปมองเฮา ทางของใหญ่ มันคืออะไร
มาตั้งหลายบาทก็คือบอก
อืม
เนาะ
เอาอีกจักบาท อีกชุดนี้
เออ เดี๋ยวของเรา เฮ้ยได้อยู่
เออบัดที่ไปได้อยู่
มันของซื้อทุเทียเลย มันก็เลยป่ามันเลยบ่ทันป่า
อืม
แต่มันบ่ของมันบ่ มันบ่ของป่าต้องใช้ป่ามันออกตอนมันของนั่น
เออโอ้
ถูกงามอยู่ดิ
งาม
อืม นี่ลูกป่าแต่มัน บ่ค่อย
ขอไปเนี่ย ปิ่น
มันบ่ได้แง่มันปีนเลย เนาะ ลองมือของบ่คือทรงได้อยู่ ว่าจะหนีมันคือทรงได้อยู่สิ
ตรงไหนว่าทีนี้มันรอไปบ่
อืมรอไว้ <laughs> ทีนี้มันรอไว้ดิ
เนี่ย อืดอืดอืด
โอ้มันก็เป็นจังซั่นเนาะ เป็นคนเก็บผักบุ้งบ่
อืม บุ้ง โอ้
อายุบ่นี่
ฮะ
อายุบ่
ไทยเดี๋ยวว่าไทยนี่อีกเที่ยหนึง
เอาเขาดี
อีกเที่ยหนึง
อยู่เขาดี
อืม ก็ถ่ายนำก้นถ่ายนำมันบัตรบัตรวันบ่บ่งามคือจั่งแหใหญ่แหมันน้อยโพด วันลงไปบัตรถ่ายลงนำมันมันบ่งามคือแหใหญ่บ่เป็นตาเบิ่งนะ มันอ่ำซ่อมเนาะ ไป ปิดละถ่ายแล้ว ว่า
ลมพัด
เป็นไง ถ่ายได้นี่เทื่อนี้ถ่ายได้นี่
พัดเลย
ถ่าย โอ้ยบ่ได้ถ่าย
บ่ทันบ่ทันมัน
นั่นเอาอ๋อถ่ายถ่ายอยู่ ปลากระเดิดตัวนึง
ปลาต้องไป โอ้ยปลากระเดือกตัวหนึง
กระเดิดใหญ่บ่ มาเลย อืมปลาแห้ง เล่าไข่เราก็ถือกินปลาทอดเราก็บ่อยาก
บอก เราใครอ่ะ
บอกเราแล้วเออว่าต้ม
ต้ม
บ่ก็สิเฮ็ดแห้งคือเอาแล้วมันได้ได้อยู่แล้วล่ะแต่มันได้ได้ ไปกินข้าวนำกันก่อน
เดี๋ยวขึ้นอีกวะ เห็นขึ้นปุ๊บวานเลย
อืม
มันมันจมเร็วอยู่เนี่ยตัว
เนาะ ลูกมันหนักอยู่แหน่อย
นี้ขึ้นน้ำกรด
ยาเนี่ยมันอาจสิฆ่าคนหานี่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 ยอดผักบุ้งเขียวนะ ยอดผักบุ้งเขียวเออ
โอ้ลมพัด แม่นอยู่บน มันข้าง
ยอด
อยู่นี่จะเป็น
บ่ลงข้างต้นผักบุ้ง
เออมันบ่ลง
โอ้มันข้างผักบุ้ง ปลอดภัยบ่มี
ไม่มี
ไม่ละไม่ละจะส่งเมียมาละเพิ่น คู่คู่ โอ้พุ่นน่ะ เพิ่น
เขาบ่ได้จอบว่านเลย
โอ้ย มันล่มเนาะ ต้องให้ต้องให้คนวานออกก่อน
เดี๋ยวมันกินมึงไง
นี่มองนี่นะ
ทันไหม
โดนแล้ว เดี๋ยววันใหม่ก็ได้มันโดนแล้ว
ลองดู นี่คืออะไร นี่ ไอ้บวยประมาณเนี้ย โอ้
ได้อยู่ โอ้บ่ได้
โอ้อะไร
ปมันได้ตาไล่ได้เห็นอันขาวๆรถมาอีกแล้วนะรถมอไซค์ ก็คือวันเสาร์เนาะวันเสาร์วันอาทิตย์เงียบเลยเนาะ
ล้างน้ำ ยังหมดเลย ติดหน่อยนึงเมื่อกี้จะ
นิดหน่อย
จะปลายังขึ้น ปลายังขึ้นอยู่นี่ขึ้นนิดหน่อย
บ่มี อ่าปิด